หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนมากกว่า 20 ลำ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านในเช้าวันนี้ 13 ตุลาคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 12 และ 13 ตุลาคม 2025 ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าไปยังพื้นที่แหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียตั้งแต่ปี 2014 ตามการรายงานได้ระบุว่าโดรนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังเขตพื้นที่จังคอย หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนของยูเครนในพื้นที่จังคอยแหลมไครเมีย มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นที่จังคอย จากนั้นโดรนอีกฝูงหนึ่งก็พุ่งทะยานเลยผ่านจังคอยลงไปทางตอนใต้ ไปจนถึงเฟโอโดซียา มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงในเฟโอโดซียา ตามการรายงานจากเจ้าหน้าที่ของรัสเซียประจำแหลมไครเมียเซอร์เกย์แอซิมอฟ ได้รายงานว่า ในพื้นที่แหลมไครเมียนั้นช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนไว้ได้มากกว่า 20 ลำ โดยที่มีโดรนบางลำพุ่งโจมตีเข้าใส่บริเวณโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน จากนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้ แหล่งข่าว BNN ของพม่าได้รายงานถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า การโจมตีเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ คืนของวันที่ 12 ตุลาคม 2025 ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าไปยังพื้นที่แหลมไครเมีย โดรนบินเข้าไปในพื้นที่เขตแหลมไครเมีย ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกา จากนั้นหน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็เริ่มทำการระดมปืนต้านอากาศยานยิงสกัดกัน ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็รัวปืนต้านอากาศยานสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนตั้งแต่ 2 ทุ่มไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกา เที่ยงคืนครับ ตามการรายงานจากกระทรวงกลาโหมของกองทัพรัสเซียได้รายงานว่าสามารถยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนไว้ได้ถึง 37 ลำ สำหรับพื้นที่ที่เกิดไฟลุกไหม้หลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งเป้าโจมตีโดยตรงนั้นก็คือคลังน้ำมันเฟโอโดซียาในพื้นที่แหลมไครเมียครับ คลังน้ำมันแห่งนี้เคยถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการโจมตีมาแล้วในวันที่ 6 ตุลาคม 2025 ไฟลุกไหม้หลายวันครับ หลังจากนั้นรัสเซียพยายามที่จะควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้และสามารถควบคุมไว้ได้ จากนั้นได้เริ่มดำเนินการซ่อมบำรุงซ่อมส่วนที่ได้รับความเสียหาย และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนวันที่ 12 ตุลาคม 2025 ยูเครนก็ส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีซ้ำครับ และการโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเกิดไฟลุกไหม้
Блять, взрыв будет, ебанутый, я везде вон.
หนักมากกว่าเหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาคม 2025 ที่ผ่านมา ภาพด้านซ้ายมือนั่นคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 6 ตุลาคม 2025 ครับ คลังน้ำมันแห่งเดียวกันในเฟโอโดเซียถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ และภาพด้านขวามือคือภาพที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ คืนระหว่างวันที่ 12 และ 13 ตุลาคม 2025 คลังน้ำมันเฟโอโดเซียแหลมไครเมียคลังน้ำมันเดียวกัน จากคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นของแหลมไครเมียได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าดูเหมือนว่า ภายในคลังน้ำมันเฟโอโดเซียนั้นถังน้ำมันขนาดใหญ่อย่างน้อย 3-4 ถัง ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าโจมตีโดยตรงครับ จะสังเกตเห็นได้จากบริเวณที่เกิดไฟลุกไหม้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเซอร์เกย์ แอสซิมอฟ เจ้าหน้าที่ของรัสเซียประจำแหลมไครเมียได้ออกมาประกาศให้ประชาชนในแหลมไครเมียได้ทราบว่า อย่าได้วิตกกังวลมากเกินไป ให้รอฟังคำประกาศจากแหล่งข่าวทางการของกองทัพ รวมทั้งแหล่งข่าวของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในแหลมไครเมีย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ในพื้นที่แหลมไครเมียมีการขาดแคลนพลังงานที่จะใช้สำหรับยานยนต์ครับ ดังนั้นรัสเซียก็เร่งในการขนส่งพลังงานเชื้อเพลิงเข้าไปยังแหลมไครเมีย แต่ยูเครนเองก็ได้ทำการสกัดกั้นการขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปยังแหลมไครเมียครับ เพราะว่านี่คือ การลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการโจมตียูเครนรัสเซีย กองทัพรัสเซียก็มีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจากคลังน้ำมันดังกล่าว ในการเสริมกำลังของกองทัพ ใช้ในการเติมยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซีย และส่งไปยังหน่วยทหารในพื้นที่ใกล้เคียงครับ สำหรับคลังน้ำมันเฟียริเซียนั้นเป็นคลังน้ำมันที่มีการขนส่งน้ำมันทางน้ำครับ มีการขนส่งเข้าไปที่นั่น และเรือก็มีการไปเติมน้ำมันจากคลังน้ำมันแห่งนี้ การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงจากคลังน้ำมันแห่งนี้ส่งต่อไปยังพื้นที่ทางทหารในแหลมไครเมีย ซึ่งเป็นฐานของกองทัพรัสเซียนั้น ก็จะมีการขนส่งออกกันไปครับ และก็เป็นการสนับสนุนกำลังพลในการที่จะส่งยานยนต์ทางทหารเข้าไปยังพื้นที่เขตจังหวัดเคอร์ซอน และพื้นที่จังหวัดซาโปริเซียประเทศยูเครน ยูเครนยังคงมีความพยายามในการที่จะยึดคืนแหลมไครเมียหลังจากที่กองทัพรัสเซียได้ทำการยึดเอาไปผนวกเข้ากับดินแดนของรัสเซียในปี 2014 ที่ผ่านมา หลายคนอาจจะมองเห็นว่าทำไมยูเครนไม่ทำการตัดสะพานเคิร์ชในแหลมไครเมีย ก่อนหน้านี้ยูเครนเคยใช้ระเบิด TNT หนักหลายตันครับ บรรจุไว้ในรถบรรทุกขนส่งและวิ่งเข้าไปในพื้นที่สะพานโคชแหลมไครเมีย โดยวิ่งออกจากประเทศรัสเซียเข้าไปยังแหลมไครเมียโดยใช้เส้นทางสะพานเคิร์ช หลังจากที่รถบรรทุกแล่นไปถึงจุดที่เหมาะสมมันก็เกิดการระเบิดครับการระเบิดดังกล่าวส่งผลให้ ทางรถไฟที่อยู่ข้างๆได้รับความเสียหายรวมทั้งบางช่วงบางตอนของพื้นผิวสะพานได้ทรุดตัวลงไป ร่วงหล่นลงไปยังน้ำทะเลดำที่อยู่เบื้องล่าง แต่สะพานก็ไม่ขาดครับยังสามารถใช้การได้บางส่วนแรงระเบิดสร้างความเสียหายให้กับบางส่วนของสะพานในภายหลังยูเครนก็มีความพยายามที่จะส่งโดรนผิวน้ำเข้าไปทำการโจมตีบริเวณโคนเสาสะพาน แต่เสาตอม่อสะพานก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยครับ รัสเซียมีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมทั้งแนวป้องกันโดรนบริเวณสะพานเคิร์ชแหลมไครเมียอย่างหนานแน่นเพราะรัสเซียก็รู้อยู่ว่ายูเครนจะต้องดำเนินการโจมตีสะพานแห่งนี้อย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นสะพานหลักที่เชื่อมต่อระหว่างรัสเซียไปยังแหลมไครเมียประเทศยูเครนพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของรัสเซีย ตั้งแต่ปี 2014 ตามการรายงานได้ระบุว่าสะพานเคิร์ชแหลมไครเมียนั้นถูกออกแบบโครงสร้างให้มันมีความแข็งแกร่งมันถูกออกแบบมาให้แข็งแรง ถึงแม้ว่ามันจะแข็งแกร่งแข็งแรงแค่ไหนยูเครนกำลังหาวิธีการจะ ปลดสะพานเคิร์ชในแหลมไครเมีย แต่ในช่วงเวลานี้กองทัพรัสเซียได้ส่งกำลังพลไปตรึงเอาไว้ในพื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดเคอร์ซอนและตอนใต้ของจังหวัดซัปโปริเซียรวมทั้งโดเนตและลูฮัน สิ่งนี้อาจจะเป็นอุปสรรคพอสมควรในการที่ยูเครนจะทำการโจมตีสะพานเคิร์ชได้อย่างง่ายดายครับ จุดที่ตั้งของสะพานเคิร์ชนั้นอยู่ห่างไกลจากพื้นที่การสู้รบแนวหน้าประมาณ300กิโลเมตรครับ300กิโลเมตรนี่ก็ถือว่าไกลมากครับ ในการที่จะใช้มิสไซล์หรือว่าอาวุธอื่นๆเข้าไปทำการโจมตีสะพานเคิร์ช ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมายูเครนจึงมีความพยายามหลายวิธีครับ ทั้งมีการส่งหน่วยก่อวินาศกรรมเข้าไปทำการพยายามที่จะตัดสะพานเคิร์ชแต่ว่าก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งคือสร้างความเสียหายกับพื้นผิวสะพานก็เป็นการชะลอการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพรัสเซียเข้าไปยังแหลมไครเมีย แต่เป้าหมายของยูเครนอาจจะหมายถึงการตัดสะพานเคิร์ช ซึ่งก็จะเป็นสะพานหลักสะพานสำคัญทางยุทธศาสตร์การรบของกองทัพรัสเซียยูเครนต้องการตัดสะพานนี้ แต่รัสเซียก็ต้องการที่จะ รักษาและปกป้องสะพานเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่านี่เป็นสะพานสำคัญที่รัสเซียจะสามารถส่งอาวุธเข้าไปยังแหลมไครเมียเสริมกำลังพลและส่งหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปยังแหลมไครเมียครับเพื่อที่จะไปบุกพื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนขึ้นไป ในช่วงที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 2022 ซึ่งเป็นการ บุกรุกรุกรานยูเครนครั้งใหญ่ รัสเซียก็มีการเตรียมการจากพื้นที่แหลมไครเมียนี่แหละครับส่วนหนึ่งคือเตรียมจากพื้นที่แหลมไครเมียพื้นที่ยึดครองตั้งแต่ปี 2014 รัสเซียก็มีการเตรียมการตั้งแต่นู้นครับเตรียมที่จะบุกพื้นที่ทางตอนใต้ การบุกก็ต้องใช้เวลาครับ จะต้องมีการเตรียมพื้นที่หน่วยทหารพื้นที่ทางทหารและเตรียมฐานที่สำคัญทางทหารในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวจากนั้นเมื่อเวลาเหมาะสมรัสเซียก็เตรียมการบุกยูเครน ส่วนหนึ่งบุกมาจากทางฝั่งเบลารุสส่วนหนึ่งมาจากทางฝั่งเบลโกรด จากรอสตอฟ รัสเซียบุกเข้าไปในพื้นที่ภูมิภาคโดเนตลูฮันเข้าไปยังซาโปริเซียเข้าไปยังเคอร์ซอนซึ่งในพื้นที่เหล่านี้ก็มีประชาชนที่เป็นฝ่ายฝักใฝ่รัสเซียอยู่แล้วครับรัสเซียบุกยูเครนทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ยูเครนได้รับข้อมูลข่าวกรองจึงได้มีการเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับดังนั้นยูเครนจึงสามารถเข้าทำการสกัดกั้นกองกำลังของกองทัพรัสเซียที่ยกกำลังพลไปนับแสนนาย รัสเซียก็ระดมกำลังพลรวมทั้งอาวุธเข้าทำการโจมตีเข้าใส่เมืองต่างๆเมืองสำคัญของยูเครนในเคียฟ ในพื้นที่มาริยูปอลในพื้นที่ซาโปริเซียเคอร์ซอนและในพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนครับในคาคีฟโซมี ทางเหนือก็จะเป็นเชนิฮิฟส่วนเมืองหลวงของยูเครนก็คือกรุงเคียฟรัสเซียเร่งกำลังพลเป็นอย่างมากเพื่อที่จะพิชิตกรุงเคียฟให้ได้ แต่ยูเครนก็ออกมาสกัดกั้น มีทหารยูเครนจากกองพันรถถัง ทหารพลร่มและทหารหน่วยอื่นๆของยูเครนเข้าทำการสกัดกั้นครับจึงทำให้กองทัพรัสเซียไม่สามารถบุกยึดกรุงเคียฟได้ ยานยนต์ที่ต่อแถวเรียงรายหลายสิบกิโลเมตรจะเข้าบุกกรุงเคียฟแต่ก็ถูกสลายไป โดยเจวลินรวมทั้งโดรนคามิกาเซ่ที่มีชื่อว่าเบรักตา ยูเครนใช้อาวุธเหล่านี้ในการสกัดกั้นการบุกของกองทัพรัสเซียคล้ายๆกับว่าเป็นการตัดขบวนรถของกองทัพรัสเซียออกเป็นช่วงๆครับพอตัดออกเป็นช่วงๆยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซียก็เริ่มวิ่งออกจากถนนหลักลงไปวิ่งในทุ่งนานั่นก็เป็นมหากาพย์แห่งการสกัดกั้นกลางทุ่งนาตามป่าละเมาะ การเตรียมการของกองทัพรัสเซียก็อาจจะเรียกได้ว่าเตรียมการมาดีพอสมควรครับจึงสามารถเข้าทำการยกกำลังพลเข้าไป ยึดครองพื้นที่ดินแดนบางส่วนของยูเครนไว้ได้การสู้รบกันกินเวลาตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 จนถึงวันนี้ครับ 13 ตุลาคม 2025 การสู้รบกันอย่างหนักหน่วงยังคงดำเนินต่อไปครับเวลานี้กองทัพรัสเซียยังคงตรึงกำลังพลเอาไว้บริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดเคอร์ซอน ซัปโปริเซีย โดเนต และลูฮาน และพื้นที่บางส่วนทางตะวันออกของคาเคฟ จะสังเกตเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียพยายามที่จะเสริมกำลังพลเข้าไปในพื้นที่การสู้รบแนวหน้าทุ่มกำลังพลทางทหารเข้าไป เอาชีวิตทหารเข้าแลกครับ ดังนั้นกองทัพรัสเซียใช้วิธีการเหล่านี้เพื่ออะไรครับแอดมินคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือรัสเซียพยายามที่จะให้ทหารรัสเซียยกกำลังพลเข้าไปแล้วก็กดดันทหารยูเครนให้ถอยร่นเข้าไปให้ได้ลึกมากที่สุดเป็นการให้ถอยร่นให้ห่างจากสะพานเคิร์ชในแหลมไครเมีย ตอนนี้ทหารยูเครนอยู่ห่างไกลจากสะพานเคิร์ชแหลมไครเมียประมาณ300กิโลเมตรครับ นั่นหมายความว่าเป็นพื้นที่การสู้รบแนวหน้า ในฝั่งด้านขวาของแม่น้ำดนิปรอจังหวัดเคอร์ซอนกับฝั่งด้านซ้ายของแม่น้ำดนิปรอนั้น มีทหารรัสเซียตรึงกำลังพลอยู่ที่นั่นครับมีการสู้รบกันไปมา รัสเซียผลักดันให้ทหารยูเครนถอยร่นเข้าไปในพื้นที่ด้านในของยูเครนครับนั่นเป็นความพยายามของรัสเซียแอดมินคิดว่ารัสเซียก็คงจะมีการปกป้องสะพานเคิร์ชนี่แหละครับเพราะว่าเวลาที่ผู้บัญชาการหรือว่าเสนาธิการทหารเขาวางแผนที่จะทำการรบเนี่ยเขาก็คงจะต้อง มองหาจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญจุดแข็งของตนเองว่ามีอะไรบ้างที่เป็นจุดแข็งที่จะมีการป้องกันไว้ให้ดี ก็คือสะพานเคิร์ชเนี่ยแหละครับเป็นเส้นทางขนส่งกำลังพลขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเข้าไปยังพื้นที่ตอนใต้ของยูเครน ถามว่าหนักสำหรับยูเครนไหมครับแอดมินคิดว่าก็หนักครับเพราะว่าเมื่อมีทหารรัสเซียหลายแสนนายอยู่ในพื้นที่ทั้งเคอร์ซอนซัปโปริเซียโดเนต และลูฮานสิ่งนี้ก็จะทำให้ยูเครนมีความยุ่งยากในการที่จะผลักดันและขับไล่กองทัพรัสเซียให้ถอยร่นกลับไปยังพื้นที่ชายแดน ตามแนวเส้นแบ่งประเทศในปี 1991 สำหรับการที่รัสเซียได้มีการประกาศผนวกเอาดินแดนของยูเครน เคอร์ซอน ลูฮัน โดเนต ซัปโปริเซีย 4 ดินแดนนั้นอันนี้ยูเครนไม่ให้คุณค่าครับเป็นการประกาศแบบลมๆแล้งๆในระหว่างที่มอสโกได้มีการเฉลิมฉลองประกาศผนวกดินแดนของยูเครนทั้งพื้นที่ลูฮาน โดเนต ซัปโปริเซียและเคอร์ซอนยังคงมีการสู้รบกันอยู่ สิ่งที่ยูเครนกำลังมีความพยายามต่อไปและเห็นจากสิ่งที่เกิดขึ้นภายในกองทัพในงานด้านการป้องกันประเทศนั่นก็คือการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพเช่นการพัฒนามิสไซล์และโดรน สำหรับโดรนผิวน้ำของยูเครนมากูราตั้งแต่มากูราเวอร์ชันจนถึงมากูรา7และคาดว่าจะมี8ต่อไปครับ โดรนผิวน้ำของยูเครนทำให้กองเรือแห่งทะเลดำของกองทัพรัสเซียต้องถอยร่นเคลื่อนย้ายเรือรบที่สำคัญออกจากอ่าวเซวาสโตปอล ไปประจำการในพื้นที่โนโวรอสซิสประเทศรัสเซีย สิ่งที่ยูเครนสามารถทำให้เกิดขึ้นอย่างมีผลงานชัดเจนนั่นก็คือสามารถทำให้รัสเซียมีการเคลื่อนกองเรือทะเลดำไปยังโนโวรอสซิสครับซึ่งถ้า เรือรบของกองทัพรัสเซียยังจอดประจำการอยู่ในพื้นที่อ่าวเซวัสโตปอลต่อไป รัสเซียก็จะมีขีดความสามารถในการโจมตีด้วยมิสไซล์เข้าไปยังพื้นที่โอเดสซาและเคอร์ซอนและพื้นที่ซัปโปริเซียอย่างหนักทุกวัน จากการที่ยูเครนสามารถทำให้กองเรือรัสเซียเคลื่อนย้ายฐานที่จอดเรือได้ก็ทำให้รัสเซียหันไปทำการโจมตียูเครนโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่โดรนซาเฮดจากอิหร่านที่รัสเซียได้รับและมีการพัฒนาเป็นเกลัน123ใช้ในการโจมตีเข้าใส่เมืองต่างๆและจุดสำคัญต่างๆในยูเครน แทนการที่จะพึ่งพาการโจมตีจากเรือรบ เนื่องจากฐานจอดเรือของกองทัพรัสเซียนั้นอยู่ในโนโวรอซิสก็อยู่ห่างไกลจากพื้นที่เป้าหมายไกลมากครับสำหรับโอเดสซานั้นอยู่ห่างกันถึง550 กิโลเมตรและเคอร์ซอนก็อยู่ห่างไกลจากโนโวรอซิสถึง450 กิโลเมตร ส่วนซาโปริเซียนั้นอยู่ห่างไกลถึง400 กิโลเมตร ดังนั้นกองทัพรัสเซียจึงได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ และมีการพัฒนาให้มันมีความสามารถในการติดตั้งหัวรบที่มีน้ำหนักมากขึ้นเร็วขึ้น และมีการใช้มิสไซล์จากระยะไกล เป็นมิสไซล์ที่มีความแม่นยำสูงรวมทั้งขีปนาวุธร่อน cruise missile มิสไซล์ชนิดคาลิเบอร์ เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในยูเครนจากระยะไกล สิ่งนี้ได้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่ายูเครนสามารถผลักดันอันตรายที่อยู่ใกล้ตัวออกไปให้ไกลขึ้น สิ่งที่ยูเครนจะทำต่อไปนั่นก็คือลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียโดยการพัฒนาโดรนให้มีประสิทธิภาพสูงเพื่อที่จะโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารในดินแดนรัสเซีย และในเวลานี้มีรายงานด้วยว่าสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาเกี่ยวกับการที่จะส่งโทมาฮอคและเอแท็กซ์ให้กับยูเครนซึ่งเป็นมิสไซล์ที่มีความแม่นยำสูงสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกล โดยลำพังของยูเครนแล้วการสู้ด้วยใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับแต่ว่าการได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรที่ไม่เห็นดีไม่เห็นชอบกับการที่รัสเซียรุกรานยูเครนนั้น พันธมิตรของยูเครนก็มีส่วนสำคัญในการช่วยยูเครนในการระงับยับยั้ง ผลักดันและขับไล่กองทัพรัสเซียให้ถอยร่นไปครับแต่ว่าสิ่งนี้ก็คงต้องมีการใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าการที่พันธมิตรของยูเครนจะพิจารณาส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่มีประสิทธิภาพสูงให้กับยูเครนเพื่อผลักดันและขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นดินแดนยูเครนนั้นก็ทำได้ค่อนข้างที่จะหนืดพอสมควร สำหรับในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นไปไม่ได้ครับเนื่องจากว่ารัสเซียไม่ยอมหยุดแม้ว่าทรัมป์จะส่งตัวแทนไปทำการเจรจากับรัสเซีย ให้รัสเซียยุติสงคราม สหรัฐอเมริกาเห็นท่าทีของปูตินแห่งรัสเซียว่ารัสเซียไม่มีแนวโน้มที่จะยุติสงครามกลับได้ทำการโจมตีพื้นที่ต่างๆในยูเครนอย่างต่อเนื่องนั่นก็ส่งผลให้ชีวิตและทรัพย์สินพลเรือนชาวยูเครนต้องเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้มีการยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา2วันติดกันแล้วครับทั้งในวันที่ 11 และ 12 ตุลาคม 2025 ตามการรายงานจากโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้บอกว่าการพูดคุยกันนั้นมีการพัฒนามีความก้าวหน้าในการที่จะ เสริมความแข็งแกร่งและสนับสนุนยูเครนในการป้องกันตนเองรวมทั้งการโจมตีในระดับลึก เข้าใส่พื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารของรัสเซีย ตามการรายงานก็ได้บอกว่าสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาที่จะจัดส่งโทมาฮอครวมทั้ง ATACMS ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนบ้างครับข่าวนี้เองก็ทำให้ฝ่ายรัสเซียเองก็มีการออกอาการพอสมควรครับถามว่ารัสเซียกลัวไหม ในด้านหนึ่งรัสเซียอาจจะเกรงกลัวโทมาฮอคและ ATACMS ที่จะใช้ในการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของรัสเซียครับเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพสูงและมันเทียบไม่ได้กับโดรนคามิกาเซ่ที่ยูเครนเคยใช้ในการโจมตีเป้าหมายทางทหารของรัสเซีย คือมันมีประสิทธิภาพสูงมากกว่า แต่ว่าทางฝั่งรัสเซียเองก็ได้ออกมาโม้ว่า แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะส่งโทมาฮอคให้กับยูเครนแต่นั่นก็ไม่อาจที่จะช่วยในด้านการรบในพื้นที่แนวหน้า จะมีผลกระทบในด้านการรบในพื้นที่การสู้รบแนวหน้าหรือไม่นั้นก็ต้องรอคอยดูกันต่อไปครับว่า ATACMS หรือว่าโทมาฮอคระยะไกลจะมีผลกระทบต่อการสู้รบหรือไม่ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับพูดไปพูดมานี่ก็20 กว่านาทีแล้วครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับสวัสดีครับ